เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOPNA CH นะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มาอัปเดตนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของบูย่าพาสนะผมซีซั่นที่ สิบหก นั่นเองนะครับผมสำหรับอ่าซีซั่นที่ สิบห้า ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นปฏิบัติการอบอบนะครับผมก็อีก สิบเจ็ด วันนะครับผมก็คือสิ้นเดือนนั่นเองนะผมก็จะหมดไปนะครับผมแล้วก็วันที่หนึ่งเดือนอ่าเมษายนนะครับผมก็จะมีทางด้านของอ่าบูย่าพาสตัวใหม่มานะครับนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับผมก็มีอ่าภาพหลุดนะครับผมของกิจกรรมอีเวนต์โฮลี่นะผมอ่าผมก็จะเอาขึ้นภาพมาให้ดูนะครับผมแล้วก็จะอีกอันนึงก็จะเป็นทางด้านของรามาดานนะครับผมอ่ะก็จะขึ้นมาภาพมาให้ดูนะผมนี่ก็คือของฮามาดานนะครับผมก็จะเป็นภาพของอีเวนต์นะครับผมรูปอีเวนต์ของกิจกรรมตัวนั้นนะครับผมแต่ส่วนเซิร์ฟไทยนะครับผมยังไม่ได้นำเข้ามานะครับผมแต่เพราะว่าตัวนี้นะผมเป็นของเซิร์ฟนอกนะครับผมเป็นภาพหลุดออกมานะครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมของอ่าฮามาดานนั่นเองนะครับก็ ส่วนของเซิร์ฟไทยนะครับผมที่กิจกรรมที่กลับเข้ามาในเซิร์ฟไทยตอนนี้นะครับผมอ่ะก็จะเป็นทางด้านของตัวนี้เลยนะผมยกกองทัพอ่าก๊อตจินะครับผมนี่ก็ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่ากิจกรรมก๊อตจินะครับผมก็จะมาในทางด้านของตู้สุ่มรังผึ้งนะครับผมนี่ก็จะมาทุกชุดเลยนะผมมีทั้งชุดสีชมพูนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะชุดที่มีเอฟเฟกต์แบ็กก๊อตจิก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่มีชุดอ่ายูนิคอร์นนี่นะผม rainbow ฮอนก๊อตจินะครับผมนี่แล้วก็จะเป็นชุดวัวนะครับผมมูมูก๊อตจินั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็ว่าจะมาสุ่มไปใช้อยู่นะครับผมเพราะว่าแบบ ช่องของผมก็เป็นแบบเป็นโลโก้ของวัวนะครับผมอ่ะก็ว่าจะมาสุ่มนะผมว่าจะนะอืมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของกระต่ายนะครับผมอ่ะกระต่ายสายป่วนนะครับผมก็มาพร้อมกับปืน เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมนี่ เอ็ม พี ไฟว์ กระต่ายประมาณนี้เลยนะครับผมค่าสถานะก็เป็นลั่นสอง reload หนึ่งลบแม่นยำนะครับผมแล้วก็จะมาพร้อมท่าทางตัวใหม่นะครับผมเป็นท่าทางอ่ะ ทุบหนูอะไรประมาณนี้ตีหนูอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับผม แล้วก็จะมีกล่องศพนะครับผมกล่องศพแพรกระต่ายนะครับผมแล้วก็เป็นชุด candy bunny นะครับผมนี่เป็นใส่ชุดทั้งชุดเป็นแบบนี้เลยนะครับ สำหรับอ่ากิจกรรมกระต่ายสายป่วนนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็นกล่องสุ่มรองเท้านะครับผมนี่นี่นะครับผมก็จะมีรองเท้าเสือนะครับผมรองเท้าอ่าหมีแพนด้านะครับผมอ่าตีนหมีสีชมพูนะครับผมแล้วก็ตีนหมีสีแดงนะครับผมแล้วก็เป็นยูนิคอร์นนะครับผมนี่แล้วก็เป็นตีนหมีสีม่วงนะครับผมตีนหมีสีเหลืองนะครับผมแล้วก็ จะเป็นยูนิคอร์นของผู้หญิงเนี่ยครับผมนี่ เป็นตีนชิบะนะครับผม นี่เป็นตีนเป็ดน้อยนะครับผมแล้วก็เอาหาย แล้วก็เป็นอ่าชุดอ่าบันนี่ของผู้ชายอ่ะเออแล้วก็จะเป็นตีนลิงนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมอัตราการแลกเปลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแพงที่สุดก็จะเป็นรองเท้าเสือนะครับผมส่วนถูกที่สุดนะครับผมก็จะเป็นอ่าตีนลิงนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เรามาสุ่มกันดูนะครับว่าจะเกลือไหมนะครับผมโอเคนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับที่กลับมาในเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับผมอ่ะก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับอ่าคลิปเลื่อนขั้นไฮโปรบุ๊กนั่นเองนะครับผมก็ยอดวิวไปถึง สองหมื่น เลยนะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะผมขอบพระคุณกันทุกคนนะครับผมอ่ะก็ ถ้ามีกิจกรรมอะไรแจกอีกผมก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกรอบนะครับผมมาที่ช่วย support กันนะครับผมโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไปชมคลิปไปเลยนะครับผมว่า Booyah Pass ซีซั่นที่ สิบหกนะผมจะมีอะไรสวยบ้างนะครับผมไปกันเลย โอเคนะครับผมสำหรับอันแรกนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอาสายเติมนะผมหรือสายพรีเมียมนั่นเองนะครับก็สำหรับเลเวลหนึ่งนะครับผมก็จะได้รับเป็นทางด้านของเซ็ตชุดผู้หญิงนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางด้านของอ่าเปิดช่องท่าทางนะครับผม Booyah Pass สีทองนะครับผมอ่าสำหรับเลเวลหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับผมสำหรับเซ็ตชุดผู้หญิงนะครับผมนี่ก็แยกได้ทั้งหมด ห้าชิ้นนะครับผมก็จะเป็นแบบอ่าธีมแบบเหมือนสายลับอะไรประมาณนี้นะผมที่แบบออกอวกาศอวกาศนิดนึงนะครับผมอ่ะนี่นะผมก็สำหรับเซ็ตชุดผู้หญิงนะครับผมก็จะมีทั้งเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็เป็นหน้ากากเหมือนหน้ากากแมวนะครับผมแล้วก็จะเป็นทางหน้าของผมอ่าสีขาวหรือสีครีมนั่นเองนะครับผมนี่นะผมดูรอบๆนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเซตชุดผู้หญิงนะครับผมนี่มีเอฟเฟกต์ตรงหน้าอกด้วยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมสำหรับเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับผมที่มันจะแสดงผลครับผมก็ต่อเมื่อเราฆ่านะครับผมหรือเราสังหารหรือเรายิงน็อกดาวน์นะครับผมก็จะเป็นอ่าเอฟเฟกต์เหมือนผึกคิตตันนะครับผมออกมาตรงหน้าอกนะครับผมที่มาใส่ตรงที่มันเรืองแสงนี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะหายไปนั่นเองนะครับผมนะครับผมส่วนอันต่อไปนะครับผมก็จะไปเป็นทางด้านของเลเวลสิบนะครับผม สำหรับเลเวลสิบตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเป็นทางด้านของกระเป๋านะครับผมเป็นทางด้านของกระเป๋าอ่าเป็นกระเป๋าสะพายธรรมดานะผมของสายฟรีนะครับผมก็จะเป็นรูปทรงเหมือนธรรมดานะผมแล้วก็มีรูปสัญลักษณ์อ่าเหมือนหัวกะโหลกนะครับผมอยู่ตรงข้างหลังกระเป๋านี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเลเวลสามเลเวลสองแล้วก็เลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็จะมีทรงเป็นประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมสำหรับเลเวลยี่สิบสายฟรีนะครับผมก็จะได้รับเป็นทางด้านของอ่ารูปโปรไฟล์นะครับผมเป็นรูปโปรไฟล์เหมือนผึกคิตตัน อะไรสักอย่างนะครับผมเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมของสายฟรีนะครับอันต่อไปนะครับผมก็จะไปเป็นทางด้านของเลเวลสามสิบนะครับผมของสายเติมหรือสายพรีเมียมนะครับผมก็จะได้รับเป็นทางด้านของกล่องศพนะครับผมนี่เป็นกล่องศพรูปหัวใจนะผมอ่าปีประกายแสงผึกคิดตันออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นรูปหัวกะโหลกนะครับผมนี่ซ้ายขวาเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับอ่ากล่องศพตัวนี้นะครับผมก็แบบ คือแบบเอฟเฟกต์มันสวยนะแต่แบบรูปทรงมันมันมันไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับผมไปอันต่อไปกันเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของเลเวลสี่สิบนะครับผมเป็นของสายเติมนะครับก็จะได้รับเป็นอ่าวัตถุระเบิดเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับเอฟเฟกต์ตอนโยนมานะผมก็จะเป็นระเบิดเป็นประมาณนี้นะผมนี่เป็นออกเป็นแบบผึกน้ำแข็งหรือผึกคริสตัลอะไรสักอย่างนะครับผมอันนี้ก็กระจายกระจายออกเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยเวลาระเบิดนะผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็อันต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของอ่าสายฟรีนะผมเลเวลห้าสิบนะครับผมก็จะได้รับเป็นทางด้านของแบนเนอร์นะครับผมเป็นแบนเนอร์รูปอ่าผึกคริสตัลหรือเกล็ดน้ำแข็งประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับผมก็ไม่มีเอฟเฟกต์นะผมสำหรับแบนเนอร์ตัวนี้นะครับผมส่วนเลเวลห้าสิบของสายเติมนะครับผมก็จะได้รับเป็นทางด้านของปืนนะผมเป็นปืน จี สิบแปด หรือปืนก๊อกสิบแปดนั่นเองนะครับผมนี่ดูรอบๆนะผมก็จะมีเอฟเฟกต์แสงนะผมอยู่ตรง ลำตัวของปืนนะครับผมนี่นะผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์แสงเหมือนประกายออกนะครับผมอ่าแล้วก็ส่วนโมเดลปืนนะผมก็จะเป็นโมเดลเดิมนะครับผมนี่เป็นสีประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เวลาถือนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะผมมีเอฟเฟกต์เหมือนมีจุดสีฟ้าอยู่ตรงข้างบนปืนเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่ นะครับสำหรับค่าสถานะปืนนะครับผมก็จะนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของความแม่นยำสองนะครับผมแล้วก็บวกทางด้านของอ่า ถือปืนวิ่งนะครับผมหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลบความเร็ว reload นะผมถามว่าปืนตัวนี้ดีไหม ผมว่ามันดีนะถึงมันจะไม่บวก damage แต่มันบวกความแม่นยำถึงสองเลยนะผมก็แบบ ถ้าเข้าหัวก็แบบเออก็ มีลุ้นอ่ะเออก็มีเจ็บอ่ะครับผมสำหรับอ่าปืนก๊อกสิบแปดตัวนี้นะครับผมโอเคนะผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของไม้แบตนะครับผมหรือไม้เบสบอลนั่นเองนะครับผมนี่นะผมส่วนไม้เบสบอลตัวนี้นะครับผมเป็นรูปทรงโมเดลเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนเอฟเฟกต์กระแสลมนะครับผมขึ้นมาบนจากข้างล่างขึ้นมาด้านบนนะครับผมของไม้เบสบอลนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนเวลาถือนะครับผมก็จะเป็นรูปทรงเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าก็แบบเป็นทรงเดิมอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับผมไปอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเลเวลเจ็ดสิบของสายฟรีนะครับผมก็จะได้รับเป็นทางด้านของหน้ากากนะครับผมนี่ก็คือแบบเป็นหน้ากากแบบ อย่างเท่อะแต่เสียดายที่มันไม่มีเอฟเฟกต์นะผมแต่ถ้าใส่แบบใส่ตาสีฟ้าผมเข้าไปก็อาจจะดูเป็นสวยไปเลยนะครับผมอ่าก็หน้ากากตัวนี้ก็ก็น่าจะ rare นะครับผมถามว่ามัน rare ไหมมันก็น่าจะ rare เพราะว่ามันมาในท่าของอ่า บูย่าพาสนะครับผมอ่าถ้าคนนิยมฮิตก็แบบก็ไม่น่าจะย้อมกลับมาขายนะครับผมอ่ะเป็นรูปทรงเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับหน้ากากเลเวลเจ็ดสิบนั่นเองนะครับโอเคนะผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่ากระเป๋านะครับผมนี่กระเป๋าก็จะเป็นอ่ากระเป๋าเลเวลสามเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเหมือนมังกรนะครับผมอ่านี่มีเอฟเฟกต์แสงสีฟ้าออกนะครับผมสำหรับเลเวลสามนะครับผม นี่ ส่วนเลเวลสองนะครับผมก็จะเป็นมังกรที่แบบอยู่ในไข่ยังไม่แบบพือปีกกับพือปีกนะผมอ่ามีมีมีหน้ามังกรด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นแบบเหมือนมังกรที่หุบปีกไว้นะครับผมส่วนมาเลเวลหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นแบบมังกรที่อยู่ในไข่นะผมเป็นไข่มังกรที่ยังไม่ได้ฟักออกมานะครับผมสำหรับกระเป๋านะผมเลเวลเจ็ดสิบของสายฟรีเติมนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะผมอันต่อไปนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของอ่าไอวอลนะครับผมนี่เป็นไอวอลอ่ารูปทรงเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมด้านข้างก็จะเป็นหัวกะโหลกนะครับผมรูปทรงก็จะเปลี่ยนแบบ มีแหลมๆขึ้นมาผมหยึกหยักหยึกหยักนิดนึงนะครับผมนี่ดูรอบๆนะครับผมไอวอลก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นธีมสีครามฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ดูรอบๆนะผมข้างๆก็จะเป็นแบบหัวกะโหลกอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมอันต่อไปผมเลเวลหนึ่งร้อยนะครับผมก็จะได้รับเป็นนั้นของตัวของผู้ชายนะครับผมนี่ตัวของผู้ชายก็จะเท่เป็นประมาณนี้เลยนะผมหรือเป็นตัวพระเอกนั่นเองนะครับก็สำหรับเซตตัวของผู้ชายนะผมก็แยกได้ทั้งหมดห้าชิ้นนะผมก็จะมีเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็เป็นหน้าของหน้ากากแล้วก็ทรงผมนะครับผมนี่ดูรอบๆนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็นชุดแขนยาวธรรมดานะครับผมอ่ะยังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมเมื่อชุดที่จะมีเอฟเฟกต์นะครับผมก็เมื่อเราสังหารนะครับผมหรือว่ายิงน็อกดาวน์นั่นเองนะครับผมมันจะมีอ่าคิตตันเข้ามาเกาะหน้าอกเรานะผมเป็นเหมือนโครงกระดูกที่เข้ามาเกาะนะครับผม นี่นะผมดูครับยิงปุ๊บเมื่อเราน็อกปั๊บนี่นะผมก็จะมีโครงกระดูกเข้ามานะผมทางด้านของบนไหล่แล้วก็ด้านข้างนะครับผมเข้ามาล็อกเป็นเหมือนเกาะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แบบอย่างเท่อะแต่รูปทรงของธีมตัวนี้ผมมันออกแนวแบบอวกาศไปนะผมออกนอกโลกไปนะครับผมมันดูแบบทันสมัยอะไรประมาณนี้นะผมมันแบบไม่ดูแบบอ่าดูเรียบง่ายอะไรนะผมมันเป็นดูแบบโลกๆอ่ะนะครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับอ่า บูย่าพาสซีซั่นที่สิบหกนะครับผมอ่ะชอบตัวไหนกันบ้างนะครับผมมีอะไรสวยไหมนะครับผมอ่ะสำหรับ Booyah Pass ตัวนี้นะผมทุกคนลองคอมเมนต์บอกนะครับผมว่าเต็มสิบให้เท่าไหร่นะครับผมสำหรับ Booyah Pass นะผมเราจะมาทำแบบประเมินประเมินแต่ละซีซั่นไปนะครับผมสำหรับผมนะครับผมมองว่า Booyah Pass ซีซั่นตัวนี้นะครับผมมันแบบ ออกแนวแบบอวกาศเกินไปนะผมมันเป็นดูแบบดูมันชุดมันก็เป็นดูลกๆอะไรเป็นประมาณนี้ผมมาชุดแบบทันสมัยหรือผมไม่ชอบสไตล์นี้ก็ไม่รู้นะครับผมแต่ถามว่ามันตัวไหนสวยนะผมผมมองว่าเป็นชุดตัวของผู้หญิงสวยนะผมเป็นสวยด้านของทรงผมนะครับผมแล้วก็เป็นด้านของหน้ากากนะครับผมผมมองว่ามันสวยนะครับผม Booyah Pass ซีซั่นที่สิบหกตัวนี้นะครับผมผมให้สี่เต็มสิบนะครับผมคือแบบมันไม่มีอะไรสวยเลยผมก็ทุกคนนะผมก็ลองคอมเมนต์บอกนะผมว่าสำหรับ Booyah Pass ซีซั่นนี้นะครับผมทุกคนให้กี่คะแนนนะผมเต็มสิบนะเออคุณลองคอมเมนต์บอกนะครับผมอ่ะสำหรับ Booyah Pass ซีซั่นนี้นะผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดนะผมกับผมก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ถ้าดูแล้วชอบใจนะผมปุ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยู่แค่ก็ รบกวนฝากกดให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมกับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันคลิปหน้าหรือ อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.